ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีครับ วันนี้พี่ๆทหาร กอรมน ได้จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้ใช้บริการจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าหรือกอรมน ได้จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ออกให้บริการตรวจรักษาโรคพร้อมด้วยกิจกรรมให้ความรู้ต่างๆกับประชาชนในพื้นที่วัดบุราณประดิษฐ์ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี เพื่อร่วมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าให้แก่ประชาชนคนไทยของเราครับ
แพทย์เคลื่อนที่ของเราเนี่ยก็จะมีความ วัตถุประสงค์หลักในการที่ให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลนะครับแล้วก็สนับสนุนการทำงานของหน่วยทหารในพื้นที่ด้วย กิจกรรมโดยหลักๆ โดยพื้นฐานเนี่ยก็จะมีเรื่องของการตรวจรักษาโรคทั่วไปนะครับแล้วก็มีเรื่องของการบริการเกี่ยวกับด้านทันตกรรม และบางทีเนี่ยทางหน่วยทหารเนี่ยก็จะมีในพื้นที่เนี่ยก็จะมีการบริการอื่นด้วยนะครับอย่างเช่นวันนี้ก็จะมีเรื่องของการตัดผมนะครับบางทีเราก็มีการทำเรื่องของการดูแลสุขภาพในโรงเรียนนะครับอย่างเช่นว่ามีการกำจัดหิดกำจัดเหาให้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือมีการบริการให้กับผู้ป่วยพิการนะครับทั้งมีการมอบ สิ่งอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยครับ
ปกติแล้วเวลาเจ็บไข้ไม่สบายก็ต้องไปที่โรงพยาบาลนะคะ หรือไม่ก็ไปที่สถานีอนามัย แต่คือตอนนี้คือทางหน่วย หน่วยงานทหารนะคะมาก็รู้สึกว่า
ดีค่ะเพราะว่าคนแก่ๆที่ว่าเขาไม่ค่อยไหวที่จะเดินไปหรือว่าจะขี่รถไปก็ไม่ไหวเขาได้มาตรงนี้มันใกล้บ้าน
ดีขึ้นนะคะ ที่
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่สัมพันธ์ที่ดีระหว่างพี่ๆทหารกับประชาชนในพื้นที่ เด็กชายธนุศักดิ์รัตน้อยผู้สื่อข่าวอาสา เด็กคิดเด็กทำรายงานครับ สวัสดีครับ